ศาลตัดสินคุกตลอดชีวิตผู้กำกับโจ้คดีถุงดำคลุมหัว ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับผมพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตอดีตผู้กำกับโจ้ครับคดีใช้ถุงดำคลุมหัวเหยื่อจนเสียชีวิตครับ วันที่ แปด มิถุนายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องครับพันตำรวจเอกทิติสันหรือโจ้อุทธนผลครับหรืออดีตผู้กำกับโจ้กับพวกรวมเจ็ดคนในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตครับเป็นเจ้าพนักงานของรัฐร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้ายครับและร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยกระทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเองหรือของผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้นครับอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสาม หนึ่งห้าเจ็ด สองแปดแปด สองแปดเก้า วงเล็บห้า สามศูนย์เก้า วรรคสอง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่ หนึ่งเจ็ดสอง ครับ สืบเนื่องจากนายจีรพงษ์หรือมาวินนะครับผู้เสียชีวิตซึ่งถูกจับกุมนะครับและควบคุมตัวไว้ในคดียาเสพติดและถูกฆ่าถึงแก่ความตายครับขณะอยู่ในความคุ้มครองของเจ้าพนักงานเมื่อช่วงระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่สภ.นครสวรรค์ โดยวันนี้นะครับเป็นการอ่านคำพิพากษาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังเรือนจำให้จำเลยทั้ง เจ็ด คนเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับโดยวันนี้เรืออากาศตรีจักริดกลั่นดีและนางจันจีราธนพัฒน์บิดามารดาของนายมาวินผู้ตายเนี่ยรวมทั้งทนายความเดินทางมาฟังคำพิพากษาโดยเรืออากาศตรีจักริดกล่าวว่าไม่ว่าผลคดีจะออกมาเป็นอย่างไรก็พร้อมยอมรับและจะไม่ขออุทธรณ์หรือฎีกาขอสู้แค่ศาลเดียวพอทั้งนี้ขอให้ฝ่ายจำเลยเนี่ยจ่ายเงินเยียวยา หนึ่งล้านห้าแสนบาทให้ตามที่ตกลงกันนายโชคชัยอ่างแก้วนะครับทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้เปิดเผยถึงคดีนี้ก่อนเข้าฟังคำพิพากษานะครับว่าคดีนี้เนี่ยสู้กันตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานโดยเฉพาะคลิปเหตุการณ์ตอนคลุมศีรษะนายมาวินด้วยถุงดำ เป็นการกระทำที่ไม่มีเจตนาให้นายมาวินเสียชีวิตครับแม้จำเลยกับพวกเนี่ยจะคลุมหัวด้วยถุงพลาสติกหลายใบ ก็ได้มีการคลายถุงให้มีอากาศหายใจใช้เวลาคลุมและผ่อนนานเจ็ดนาทีหากจงใจให้เสียชีวิตจะใช้เวลาคลุมถุงแค่สี่นาทีก็เสียชีวิตได้ โดยประเด็นการต่อสู้โดยการใช้ถุงดำคลุมศีรษะต้องการรีดข้อมูลที่ซ่อนยาเสพติดจากนายมาวินเพื่อประโยชน์ทางราชการเท่านั้นโดยศาลพิพากษาว่าจำเลยพันตำรวจเอกทิติศักดิ์อุทนผลอดีตผู้กำกับโจ้จำเลยที่ หนึ่งถึงห้า และ เจ็ด กระทำผิดตามฟ้องให้ลงโทษข้อหาฆ่าโดยโหดร้ายทารุณบทหนักสุดให้ประหารชีวิตลดลงหนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกตลอดชีวิตส่วนจำเลยที่ หก ผิดข้อหาปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด จำคุก ห้า ปี สี่ เดือนครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ